สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับ POPPe กันอีกครั้งนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่ม ตัวฟรีกันนะครับ ของ บาเยิร์นมิวนิค เป็นบอลทองนะฮะ บอลทอง บาเยิร์นมิวนิค Legend เอฟ ซี บาเยิร์นมิวนิคนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยครับ ว่าจะได้ตัวอะไร มีหลายตัวฮะ บอลดำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บอล ทองหนึ่งประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะได้นะ บอลบอลดำครับ ไปกันเลย เดี๋ยวลองเปิดสุ่มกันเลยครับ มาแล้ว จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ ปัว ครับ ได้บอลทองเฉย บอลดำตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใครครับเนี่ย นิซาราซู ก็ได้บอลทองเฉยนะครับ ส่วนในวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ